สินค้าครับ โอ้ อุลตร้าแมนครับ
โปรดทราบที่สถานี
มองหมายเลขเราเองครับผม
อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถเร็วเลขที่ 102 ต้นทางจากสถานีเชียงใหม่ ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่
102 นะ
3 จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
QSY
Attention please, the rapid train number 102 from
เชียงใหม่
to
กรุงเทพอภิวัฒน์
will depart in 1 minute. Passengers traveling on this train, please board immediately. Thank you.
QSY 5238 นะ อยู่ไกลอะซูมไปใกล้ๆหน่อย อ้าว นี่เป็นไงเล่าขบวนรถเร็วที่102ออกจากสถานีอยุธยานะ ไปครับ QSY 5238 นะ สวยงาม